ไต้จิ๋วเหลียน
คุณนายใหญ่
ฉันมีเรื่องจะพูดกับเธอ ก็เธอเป็นผู้หญิงของฉันนี่ ไต้จิ๋วเหลียน กล้าทำขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าคนคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ แล้วหล่อนคลอดลูกออกมา ทีนี้บ้านเราได้วุ่นวายแน่
ดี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 พักก่อนพักก่อนพัก
หาเด็กทารกชายที่เพิ่งคลอดกลับมาสักคน ถ้าหากจิ๋วเอ๋อคลอดลูกชาย ก็ถือว่าไม่เคยมีเรื่องแบบนี้ พี่หลอฮั่น บอกให้หมอกลับไป
คุณนายรองยังไม่ตายนะครับ
เรามีเด็กคนนี้ก็พอแล้ว
ผมแค่สงสารเด็ก พอเกิดมาก็ต้องขาดแม่
ฉันเป็นแม่ของเขา
อยากให้ฉันตายใช่ไหม งั้นฉันก็จะอยู่ต่อ
จิ๋วเอ๋อ อย่าไปมาหาสู่กับเขาเลยนะ
อยู่กับผู้ชายที่พึ่งได้ดีกว่าอยู่กับสมบัติ คุณอย่ายุ่งเรื่องฉันเลย ต่างคนต่างความคิด ฉันจะทำตามความคิดของฉัน หลายปีมานี้คุณอยู่ได้ยังไง ไม่ต้องการผู้ชายเลย
บางคนอยากจะสำส่อน บางคนก็อยากเป็นกุลสตรี ฉันเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว ก็อยากมีผู้ชายสักคนคอยช่วยฉัน แต่ว่าทำไมคุณถึงได้ทำแบบนี้เนี่ยฮะ
ตำนานรักทุ่งสีเพลิง ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่อง เก้า mcot HD และ โมเดิร์นไนน์ทีวี
ช่อง เก้า mcot HD เปิดโลกกว้าง สร้างความสุข